ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะคะก็เกิดเหตุว่ามีผู้ปกครองคนหนึ่งค่ะได้สะพายปืนลูกซองยาวอ้างว่ามารับลูกชายชั้นป สอง ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะก็สร้างความแตกตื่นให้กับครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองในโรงเรียนอย่างมากซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งติดตามตัวค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะติดต่อได้ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะมีชายคนหนึ่งค่ะสะพายปืนลูกซองยาวอ้างว่ามารับลูกที่โรงเรียนทราบชื่อคือนายมานพศรีโสพลโดยครูที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าว่าเกิดเหตุช่วงเวลา
อ๋อแค่ เราเราได้แค่นี้ครับ
เจ็ดนาฬิกาค่ะเป็นจังหวะที่ผู้ปกครองจอดรถแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยเข้าออกโรงเรียนตามปกตินายมานพจอดรถพร้อมกับสะพายปืนติดต่อที่ประชาสัมพันธ์โรงเรียนบอกว่าขอรับลูกชายนักเรียนชั้นป สอง ก็สร้างความแตกตื่นให้กับผู้ปกครองคนอื่นๆจึงได้พยายามเจรจาแล้วก็ประสานกับตำรวจค่ะแต่ว่านายมานพนั้นเกิดอาการไม่พอใจพยายามเดินไปยังอาคารเรียนแต่ว่าเมื่อพบหน้าลูกก็มีท่าทีที่อ่อนลงซึ่งเด็กนะก็ยืนยันว่าเป็นพ่อแล้วก็ยอมกลับไปด้วยค่ะ
คือคือพฤติกรรมของเขาคือเหมือนเหมือนเขาสังเกตเห็นผมตั้งแต่ในโรงเรียนแล้วล่ะเพราะผมกำลังโทรหาตำรวจ
อ่า
แล้วเขาน่าจะเห็นผมอยู่ว่าผมกำลังเป็นคนที่เขาเห็นอยู่
อืม
แล้วก็เมื่อเขาเดินออกไปเนี่ยผมก็พยายามเดิน ตามออกไปด้วยเพื่อจะไปดูป้ายทะเบียนรถของเขาอะไรเงี้ยครับพอเขาเห็นผมเขาก็โวยวายไม่ต้องมายุ่งหรอกไม่ต้องมา มาแค่มารับลูกตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จะมาวุ่นวายอะไรอะไรเงี้ย
แล้วตอนนั้นเราไม่กลัวเหรอเขาเขาสะพายปืนอยู่
คือเขาขึ้นรถไปแล้วครับเขาขึ้นรถไปแล้วที่กำลังจะถอยรถออกแล้ว จังหวะนั้นผมก็เดินไปผมเห็นแล้วว่าเขาขึ้นอยู่คันนี้
อ๋อตอนนั้นคือเอาเด็กไปแล้ว
เอาเด็กไปแล้วเขาขึ้นรถไปแล้วผมก็เดินขึ้นพาเขาขึ้นรถไปผมก็พยายามเดินเลี่ยงว่า ไม่ได้มาดูคุณหรอก
เพื่อจะดูรถ
แต่ผมจะขึ้นรถกลับเหมือนกันอะไรเงี้ยครับจังหวะนั้นผู้ปกครองท่านหนึ่งก็จอดรถอยู่ก็
อืม
ไปชะโงกหน้าคุยกันพอดีอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เขาถอยรถแล้วก็ไป
อืม
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหลังสวนยังคงเร่งติดตามตัวนายมานพและลูกชายซึ่งก็ทราบว่าขับรถยนต์มิตซูปาเจโร่ทะเบียนกไก่ททหาร เก้าหนึ่งหกสี่ ชุมพรออกไปนะคะก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเดินทางไปยังบ้านญาติแต่ว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินทางไปก็ไม่พบตัวซึ่งตอนนี้ยังคงสืบสวนแล้วก็ติดตามตัวอย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยค่ะ